ไปไปไหนเราวันนี้สวัสดีค่ะแม่ทองพาเที่ยวค่ะ วันนี้พามีบุญไป เลาะต่อค่ะพี่น้องยังไงลูกฮะไปเที่ยวไหนเราวันนี้ มีบุญไปเที่ยวไหน ไปสิ่งแล้ว ขอสิ่งน้ำเนค่ะแม่บุญว่า อ่ามีบุญสายเลาะค่ะ ไปเลาะต่อนะคะ มีบุญไปเลาะต่อนะคะไปทำบุญด้วยวันนี้ ไปทำบุญแล้วก็จะไปเลาะต่อ สิ่งน้ำแน่เอาไงลูกอ่ะหอมแก้มหน่อยลูกอ่ะหอมแก้มหน่อย อ่ะรัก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 ลูก อืม มีบุญสายเลาะค่ะให้สิ่งน้ำแน่ว่าสันสายเอ้ยมีบุญวะ ขอสิ่งน้ำแน่ว่าสัน สายสักหน่อยนะคะ มีบุญวันนี้เราไปเที่ยวไหนลูกฮะ มีบุญ มีบุญสายเลาะค่ะ ให้สิ่งน้ำแน่จ้าว่าสันสายเอ้ยมีบุญวะ มีบุญ วันนี้เราไปไหนลูกฮะ วันนี้เราไปเที่ยวไหนฮะ ไปไหนลูกวันนี้เราไปไหน ซบเหรอซบข้างหลังเอามามาข้างหน้าสิลูก มาข้างหน้าสิเอาหน้าออกมาสิ มีบุญ โอ้ย ซบด้านหลังค่ะอบอุ่นอบอุ่น อบอุ่นอบอุ่น เอาหน้ามาสิลูก เอาหน้ามาสิ เอ๊หน้าหล่อๆมีบุญหล่อไหม มีบุญหล่อไหม อะไรลูกฮะ วันนี้เราไปไหนเราไปเที่ยวไหน ไปเที่ยวแล้วค่ะวันนี้มีบุญกับแม่ทองไปเที่ยวค่ะสายเลาะเหมือนเดิม สิ่งน้ำแน่ว่าสันมีบุญว่า ผมหล่อไหมครับผมหล่อไหม วันนี้ผมจะไปเที่ยวนะครับผมจะไปเที่ยวกับคุณแม่ ไปไหนลูกไปไหนลูกอะ มีบุญสายเลาะค่ะอ่า หล่อไหมครับ อ่าสวัสดีค่ะแม่ทองพาเที่ยว วันนี้พามีบุญไปซิ่งค่ะ ขอซิ่งน้ำเน่มีบุญ มีบุญนะมองมองกล้องสิลูก มีบุญ อันนี้ลูกอันนี้ล่ะอ่ามองกล้องหน่อย ผมหล่อไหมครับผมหล่อไหม สวัสดีค่ะแม่ทองพาเที่ยวจ้าสวัสดีค่ะ love love รอคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ